วันนี้ก็ขอแนะนำกรรมฐานกับบรรดาท่านพุทธบริษัท กรรมฐานจริงๆก็ไม่มีอะไรมากมายกี่เที่ยวแค่กันนะ เกิดแก่เจ็บตาย กรรมฐานจริงๆมีเท่านี้นะ <coughs> ทีนี้ก็มีว่าการปฏิบัติกรรมฐาน ที่จะได้ผลจริงๆก็ต้องพร้อมองค์สาม คือหนึ่งศีลสองสมาธิสามปัญญา ต้องมีพร้อมๆกัน <coughs> ถ้าขาดศีลสมาธิก็ไม่เกิด ถ้าขาดสมาธิปัญญาก็ไม่เกิด ถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์จิตใจเยือกเย็นสมาธิเกิดเอง <coughs> เพราะว่าศีลจะมีได้เพราะอาศัย คุณธรรมสองอย่างคือเมตตากรุณา เมตตาคือความรักกรุณาความสงสาร <coughs> เมื่อเมตตาความรักกรุณาความสงสารเกิดขึ้นจิตใจก็เยือกเย็น ไม่เหมือนความโกรธโกรธมันร้อน รักมันเย็นสงสารมันเย็นใช่ไหม เมื่อความเยือกเย็นของจิตเกิดขึ้นสมาธิก็เกิดความวุ่นวายก็น้อยไป ทีนี้เมื่อสมาธิเกิดจิตก็มีความสุข เมื่อจิตมีความสุขปัญญาก็เกิด ถ้าปัญญาเกิดขึ้นมาได้เมื่อไรเราก็สามารถตัดกิเลสได้เมื่อนั้น <coughs> นี่พูดก็อย่างพระอรหันต์ท่านพูดนะ พระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ ทีนี้การปฏิบัติบรรดาท่านพุทธบริษัทการบรรลุมรรคผลต้องอาศัยบารมี ถ้าบารมีเรายังไม่เต็มเพียงใดจะเป็นอรหันต์ไม่ได้ จะเป็นอรหันต์ได้ต่อเมื่อมีบารมีเต็ม นี่คำว่าบารมีนี่ก็แปลว่ากำลังใจเต็มจะไม่เรียงบารมี10 <coughs> ก็รวมความว่าถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆก็คือหนึ่งศีลบารมี เราต้องมีกำลังใจเต็มด้านศีลศีลต้องพร้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้ากับกรรมบท10ที่สามารถทรงได้ถึงพระโสดาบันกับสกิทาคามี ศีลแปดทรงความเป็นอนาคามีได้ ถ้าศีล227ถ้าศีล10เป็นอรหันต์ได้แต่เคยผู้หญิงเป็นไม่ได้ทำไง ฆราวาสเป็นอรหันต์ไม่ได้ จะว่าไม่ได้ก็ไม่ได้นะเป็นได้ แต่ว่าถ้าเป็นวันไหนนิพพานวันนั้น <coughs> รวมความว่าฆราวาสก็เป็นอรหันต์ได้เหมือนกัน ไม่ว่าทั้งศีล ในเมื่อศีลมีแล้วสมาธิก็เกิดเป็นสมาธิเนี่ยมันต้องฝึกเหมือนกัน ถ้ามันเกิดเองมันก็เกิดเบาๆ <coughs> ถ้าเกิดเบาๆมันก็มีความหวั่นไหวมากก็ต้องมีการฝึก การฝึกสมาธิก็เป็นการฝึกง่ายๆจำคำให้ดีว่าสมาธิแปลว่าความตั้งใจ สมาธิท่านแปลว่าตั้งใจมั่น คือตั้งใจให้มั่นคงในจุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะ นี่สำหรับนักปฏิบัติกรรมฐานกรรมฐานมี40กอง กองที่มีเป็นกองแม่ครอบคลุมกองอื่นทั้งหมดคืออานาปานุสติ นั้นได้แก่ลมหายใจเขาออกต้องคุมกองนี้ให้อยู่ ถ้าคุมกองนี้อยู่ได้นานเพียงใดสมาธิทรงได้เพียงนั้น ถ้าคุมกองนี้ไม่อยู่สมาธิกองอื่นตั้งไงก็ไม่อยู่ จะไม่ดีนะ ลมหายใจเขาออกที่ไม่ยากนะ ให้ใจเข้าออกทุกวันวันแหมวันนับครั้งไม่ถ้วนนะแต่ลืมดู ว่าเราให้ใจเข้าออกทุกวันก็จริงแหละแต่ว่าเราลืมคิดถึงลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าจิตรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกจิตรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจออก หมายความรู้อยู่รู้ให้ใจเข้ารู้ให้ใจออก ขณะใดที่จิตรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกเวลานั้นจิตเป็นสมาธิในอานาปานุสติ ไปถามว่าจิตยังคิดอย่างอื่นอยู่บ้างก็ต้องบอกว่าขณะที่รู้ลมเข้าลมออกแล้วจิตไม่คิดอย่างอื่น ถ้าจิตคิดอย่างอื่นอยู่จิตจะไม่รู้ลมเข้าลมออก ได้คิดควบได้ที่ควบอย่างภาวนาพุทโธ เวลาให้ใจเข้าเรานึกว่าพุทธ นี่ตามลมหายใจ เวลาให้ใจออกเรานึกว่าโธอย่างนี้จิตเป็นสมาธิในพุทธานุสติด้วยอานาปานุสติด้วย ได้เป็นสองอย่าง นี่การเจริญกรรมฐานเจริญกันทำไม ความมุ่งหมายของพระเจ้าก็คือต้องการทุกคนพ้นทุกข์คือไปนิพพาน นี่การที่จะไปนิพพานได้จะใช้แต่ศีลกับสมาธิทั้งสองอย่างไปไม่ได้ เพราะสมาธิก็ดีสมาธิก็ดีจะสงเคราะห์คนได้แค่สวรรค์กับพรหมโลก จะถึงนิพพานไม่ได้ต้องใช้ปัญญาด้วย ปัญญาใช้ตรงไหนใช้ตามความเป็นจริง ความจริงไม่ต้องไปเปิดตำรา ดูความเป็นจริงว่าคนทุกคนที่เกิดมานี่มีสภาพทรงตัวไหม คนทุกคนไม่มีสภาพทรงตัวที่กล่าวว่าเป็นอนิจจังมันมีความแก่ขึ้นทุกวันถ้าเป็นเด็ก เป็นเด็กโตขึ้นมันหมายถึงแก่ขึ้น ต่อมาที่เป็นหนุ่มสาวความเป็นเด็กก็สลายตัวไปความเป็นหนุ่มเป็นสาวปรากฏ หลังจากความเป็นหนุ่มเป็นสาวหายไปความกลางวัยกลางคนก็ปรากฏ เมื่อวัยกลางคนหายไปความเป็นคนแก่ก็ปรากฏ เมื่อคนแก่หายไปผีก็ปรากฏยังไงใช่ลงใช่ไหม แต่ว่าตายเป็นผี นี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิดตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับพระนาง รูปนันทา เล่านิทานกันดีกว่านะ ดีไหม นี่นิทานนี่เป็นพระสูตรไม่ใช่นิทานที่ตั้งขึ้นนะ นี่พูดเรื่องนี้พูดให้เข้ากับเรื่องนิทานของพระสูตรของรูปนันทา ด้วยความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เอางี้ดีกว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงคลอดจากครรภ์พระมารดาได้7 วัน พระมารดาหรือพระเจ้าแม่ก็ตาย เพราะถือว่าถ้าคนผู้หญิงคนใดครรภ์ใดถ้าพระพุทธเจ้าเกิด ครรภ์นั้นไม่ควรกษัตริย์อื่นจะมาเกิด แม่ก็ตายตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดุสิตไม่คือไปเป็นผู้หญิงนะเลิกเป็นผู้หญิงกัน เป็นผู้ชาย ต่อมาพระเจ้าพ่อก็หนาว ทำไงอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวเปลี่ยวกายแสนสบายแต่ไม่สนุก ใช่ไหม ก็เลยได้พระนางมาเป็นปัญญา ในต่อมาพระนางพระพุทธเจ้าก็ทรงมีลูกสองคนคือคนโตชื่อว่านันทะ คนน้องชื่อว่ารูปนันทา ต่อมาในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ภายหลังเสด็จไปกรุงกบิลพัสดุ์มหานคร ก็มีหมู่พระยุรญาติบวชตามกันเป็นแถว ในที่สุดพระนันทะก็บวช พระนางกีสาโกตมีพระนางก็บวชด้วยก็เหลือแต่พระนางรูปนันทาลูกสาวคนเล็ก เหลือคนเดียวนางพระนางรูปนันทาก็คิดว่า ความจริงท่านถือตัวท่านสวย ก็คิดว่าเวลานี้พระญาติของเราต่างคนต่างบวชหมด เราก็จะบวชตามญาติคือการบวชของพระนางรูปนันทานี่ไม่มีศรัทธา คือไม่ได้มีศรัทธาในการบวชแต่ว่าบวชตามญาติ ถือว่าบวชก็บวชด้วยกัน เมื่อบวชแล้วก็ไม่ตั้งใจจะฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าได้ฟังข่าวจากบรรดาพวกนางภิกษุณีบ้าง บรรดาอุบาสกอุบาสิกาบ้างว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศน์ตำหนิรูปสวย แต่ความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงตำหนิรูปสวย เคยเป็นแต่เพียงบอกว่ารูปไม่เที่ยงนะมันสลายตัวในที่สุดมันเรียกว่ามันเปลี่ยนแปลงไป แล้วสลายตัวในที่สุด แต่ว่านางถือว่าเป็นการตำหนิรูปเลยไม่อยากไปฟังเทศน์ แต่ต่อมาไปวันหลังวันหนึ่งปรากฏว่านางภิกษุณีฟังเทศน์จากพระเจ้าแล้วก็มาคุยกัน ทุกคนต่างชื่นชมความดีที่พระเจ้าทรงเทศน์มีความอิ่มอกอิ่มใจ พระนางรูปนันทาก็ถามว่าใครเทศน์เขาก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเทศน์ ก็อยากจะไปฟังบ้าง เรื่องนี้จะแปลกจากบางคนสักนิดหนึ่งนะ ในมงคลนั้นบอกว่าพระนางรูปนันทาเป็นชายาพระเจ้าปเสนทิโกศล แต่ว่าธรรมบทไม่บอกว่าอย่างนั้น นี่เล่าตามเรื่องธรรมบท เมื่อบวชแล้วไม่ตั้งนางภิกษุณีทั้งหลายก็เล่าให้ฟังพระเจ้าของเทศเธอก็อยากจะฟังบ้าง แต่ไม่อยากจะปรากฏตัวให้พระเจ้าพี่เห็น ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราปรากฏตัวให้เจ้าพี่ใหญ่เห็นเราถือว่าเราเป็นคนสวย ท่านก็จะตำหนิลูกของเราเราเป็นคนสวยแล้วไม่ชอบ แล้วก็จึงบอกนางภิกษุณีทั้งหลายบอกว่าวันพรุ่งนี้จะไปฟังเทศด้วยบรรดานางภิกษุณีทั้งหลายก็ดีใจ คิดว่าวันพรุ่งนี้อาศัยพระนางรูปนันทาเป็นเหตุ จะทำให้สมเด็จพระบรมโลกเทศเทศเป็นกรณีพิเศษ ในเมื่อถึงเวลานางก็ไปก็อยู่กลางของบรรดาพระภิกษุณีทั้งหลายไม่ต้องการพระเจ้าเห็น แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบก่อนแล้ว1 วัน ใช่ไหม ไม่ทันจะไปเพียงคิดว่าจะไปรู้แล้ว แอบได้เลย แอบได้ไหม แอบได้แต่เห็น ก่อนที่เป็นนางรูปนันทาจะไปพระเจ้าก็ทรงคิดว่าน้องสาวของเรา เธอถือตัวเป็นคนสวย พรุ่งนี้จะเทศยังไงเธอจึงจะมีความเข้าใจว่าความสวยเป็นของไม่แน่นอน ให้ตัดความติดในสวย ก็ทรงดำริว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ไอ้ขวัญสายหน้าไปไหน เขาบ่งหนามมันก็ไม่สายหน้านะเขาต้องจ้องเขาจ้องหน้า เป็นหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง ที่ก่อนที่พระนางรูปนันทากับภิกษุณีทั้งหลายจะเข้าไปพระเจ้าก็ทรงนิรมิตรูปร่างผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณที่6 ปี มีความสวยกว่าพระรูปนันทามาก นุ่งผ้าสีแดงแต่สวมเสื้อหรือห่มผ้าสีอะไรบาลีไม่ได้บอก ยืนถวายงานพัดอยู่ข้างพระพุทธเจ้ายืนอยู่ใกล้ๆพัดพระพุทธเจ้า พระนางรูปนันทาก็ไปเห็นก็ตกใจ ตามคำเล่าลือเขากล่าวว่าพระเจ้าทรงตำหนิในรูปรูปเป็นของไม่เที่ยง รูปมีความเสื่อมรูปเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ รูปสลายตัวในที่สุด แต่ในเมื่อพระเจ้าพี่ตำหนิแบบนั้นถ้าผู้หญิงคนนั้นมันสวยกว่าเรามาก เราเองความสวยของเราเองไม่สามารถจะไปเทียบกับตรงไหนของเธอได้เลย แล้วก็สามารถยืนข้างพระพุทธเจ้าได้แสดงพระพุทธเจ้าไม่ได้รังเกียจในรูป ความชื่นใจก็ปรากฏใช่ไหมความเย็นใจปรากฏ เมื่อความเย็นปรากฏพระเจ้าก็ทรงเทศเรื่องร่างกาย กายคตานุสติ ทั้งที่แอบอยู่แล้วนะท่านบอกรูปนันทา คือว่าแอบแล้วนะ แอบในกลุ่มเขาแล้วเขาบอกรูปนันทาเธอจงอย่าสนใจในโลกมากเกินไปโลกเป็นของไม่เที่ยง เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นก็มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาจากความเป็นเด็กก็เป็นหนุ่มเป็นสาว ลูกผู้หญิงคนนั้นก็เป็นสาวตามเดิม ต่อไปจากสาวน้อยก็เป็นสาวมาก ผู้หญิงคนนั้นตอนต้นอายุประมาณที่6 ปี พอพระเจ้าพูดตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกับคนอายุ20 ปี ก็หันแยก พระนางรูปนันทาดูฟังเทศด้วยรู้รูปผู้หญิงคนนั้นด้วยก็นึกแปลกใจว่าเมื่อกี้มันเด็กกว่าเรา นี่ทำไมถึงโตขึ้นประมาณอายุ20 ปีต่อไปองค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงตรัส จากสาวใหญ่ก็ไกลเดินไกลเข้าไปใกล้ๆความวัยของคนกลางคน รูปร่างผู้หญิงนั้นก็เปลี่ยนแปลงตามไปปกติ นะเข้าถึงวัยกลางคนต่อไปพระเจ้าก็ทรงตรัสว่ามาถึงวัยกลางคนแล้วสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งผมบางเส้นเริ่มจะขาว ต่อไปอายุมากเข้าขาวมากเข้าท่านพูดอะไรมันก็ขาวมากเท่านั้น ในสุดก็ขาวหมดหัว พระนางรูปันธาก็แปลกใจว่าไอ้ใหญ่คนนี้มันเด็กเมื่อกี้เนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้หรอวะใช่ไหม แล้วก็ต่อไปฟันมันก็จะหมดไป หักทีละซี่สองซี่เยนั่นก็หลอไปทีละหน่อยสองหน่อยในสุดก็หมด ในสุดความแก่ความเหี่ยวของหนังก็เกิดขึ้น ความค้อมกายจะหมายความยืนตรงไม่ไหวต้องหลังโกงผู้หญิงนั้นก็หลังโกงตาม ในที่สุดความแก่เกิดขึ้นหนักๆเข้าความตายก็เข้าไปถึงยายนั่นล้มตึงตายเลย ต่อมาร่างกายก็ไปเหยื่อของแรงของกายแรงกายก็มาจิกกินร่างกายยายคนนั้น พระนางรูปนันทามองเข้าแบบนั้นก็มีความรู้สึกมั่นใจว่าร่างกายมีสภาพไม่เที่ยงจริง มีการเปลี่ยนแปลงจริงมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางแก่ไปทีละน้อยละน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมไปทุกวันตามวัยเวลาตามวันเวลา ในที่สุดก็ต้องตายแบบนี้ ก็รู้สึกตัวว่าขึ้นชื่อว่าความตายมีกับเราแน่ เมื่อมีความรู้สึกเพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทรงทราบ ว่าเวลานี้รูปนันทาน้องสาวของเราเป็นพระโสดาบันแล้ว เห็นไหมไม่ยากเลย องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงคิดว่าแค่พระโสดาบันนี้มันยังไม่พอ ยังไม่สามารถจะตัดความทุกข์ได้ทั้งหมด เป็นเพียงว่าปิดกั้นอบายภูมิเท่านั้น ต้องให้รูปนันทาเป็นอรหันต์ในวันนี้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์ตรัสว่ารูปนันทะดูก่อนรูปนันทา เธอจึงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายของคนของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ร่างกายของสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุต่างๆก็ดีไม่ใช่ของควรยึดถือ เพราะมันมีสภาพไม่เที่ยงเกิดขึ้นในเบื้องต้น ก็มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุด เธอจงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา เรามีในมันมันมีในเรา พระนางรูปนันทาคิดตามนี้ก็บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพุทธศาสนา ก็เป็นว่าเอาเรื่องนี้มาพูดให้แก่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังก็คือหนึ่งแก้เมื่อยชั่วคราว พอหายเมื่อยไหม คลายเมื่อยชั่วคราว รายการในสองเรื่องนี้เป็นกรรมฐาน เป็นกรรมฐานใหญ่ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสที่เป็นในส่วนแรกเป็นกายคตานุสติกรรมฐาน คือกายคตานุสติกรรมฐานนี่เป็นกรรมฐานของพระอนาคามีและพระอรหันต์ คุณธรรมสูงสุดมากคือพิจารณาร่างกาย ร่างกายเราถ้าเรามองไม่เห็นก็มองร่างกายคนอื่น ว่าร่างกายคนอื่นมีสภาพเที่ยงหรือไม่เที่ยงถ้าเขาไม่เที่ยงของเรามันก็ไม่เที่ยง คนที่เกิดพร้อมเราสมัยก่อนเป็นเด็กเวลานี้โตขนาดไหนเราก็โตขนาดนั้น เวลานี้เขาแก่ขนาดไหนเวลาเราก็แก่ขนาดนั้นมีสภาพเช่นเดียวกัน แล้วก็ดูคนที่ถึงที่สุดของชีวิต ว่าคนที่เกิดเป็นเด็กตายไหมมีไหมเราก็ต้องตอบว่ามี คนที่เกิดที่หลังเราเล็กน้อยตายแล้วมีไหมก็ต้องตอบว่ามีเพราะมันมีจริงๆคนที่เกิดพร้อมกับเราตายแล้วมีไหมเราก็ต้องตอบว่ามีเพราะเราเคยเห็น คนที่เกิดก่อนเราตายแล้วมีไหมเราก็ต้องตอบว่ามี ทั้งนี้เพราะอะไร ว่าความจริงของการเกิดเป็นอย่างนั้น ในเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวเป็นที่สุด แล้วใครเคยเห็นว่าคนที่ตายไปแล้วมาช่วยคนเบื้องหลังทำงานมีไหม ฝัน มีไหม มีที่บ้านเองไหม เราจะมาลักของไหม ไม่ขโมย คือว่าคนที่ตายไปแล้วก็หายไปเลยบ้านนั้นไม่มีอีกหรอกคนนั้นใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านเดิมนะเขาไปอยู่ที่อื่น นั่นคือหมายความว่าถ้าเรามีบาปอกุศลประจำใจ ก่อนจะตายจิตคิดถึงบาปอกุศลอย่างใดหนึ่งเราไปอบายภูมิ ถ้าจิตคิดถึงความดีนิดหนึ่งเล็กน้อยจะเป็นทานก็ดีศีลก็ดีเป็นถึงพระก็ตาม อย่างนี้ไปสวรรค์ ถ้าจิตมีความมั่นคงก็ไปพรหมโลก นี่ไม่ด้านสมถะภาวนา ทั้งนี้ที่พระเจ้าทรงตรัสว่ารูปานันทาเธอจึงอย่ายึดถืออะไรทั้งหมด จงอย่าคิดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราก็ตาม ในร่างกายคนอื่นที่เป็นที่พึ่งของเราแล้วมันไม่มี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาในโลกมันสลายตัวหมดเอาใครไปที่พึ่งไม่ได้ จงไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ในเมื่อมีชีวิตอยู่เราอาศัยมันเราต้องมี บ้านเราต้องมีเงินใช้เราต้องมีของใช้เป็นของธรรมดาไม่มีชีวิตทรงตัวอยู่ต้องมีต้องหา ถ้าไม่มีก็หามาได้แต่ไม่มากพอก็ต้องหาต่อไปหาเพื่อความไม่อยู่เป็นสุข แต่ก็ต้องคิดถึงความเป็นจริงว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ถ้าตายแล้วเราก็หมดสิทธิ์ คนอยู่เบื้องหลังเขาครองต่อไปแล้วคนเบื้องหลังที่ครองก็ตายต่อไปอีก ไม่มีใครสามารถจะครองทรัพย์สินได้อย่างจริงจัง ฉะนั้นทรัพย์สินนั้นหลายมีความสำคัญขณะที่มีชีวิตอยู่เราต้องหาเราต้องกิน แต่ต้องคิดไว้ทุกวันว่าทรัพย์สินนั้นหลายเหล่านี้เรากับมันไม่ช้าก็จากกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์ที่เรารักมากที่สุดนั่นก็คือร่างกาย ต้องมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้ไม่สักวันหนึ่งข้างหน้าจะเป็นวันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้เมื่อไรก็ได้ ว่าจะตายได้ ดีไม่ดีโรคไหลตายอาจจะมากรุงเทพก็ได้ ใช่ไหม ที่ไปหาเจ้าเขาตรงไม่ได้นะ กันผีใหม่ๆ ก็เป็นว่าความจริงผู้ไหลตายใช่ว่าดีนะ ถ้าตายแบบนั้นนะ ถ้าพูดตามส่วน ถ้าเราเป็นคนนักบุญแบบนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ทุกคนที่นี่เป็นนักบุญทั้งหมด ถ้าไม่ใช่นักบุญก็นั่งคนอยู่ไม่ได้เพราะเขตนี้เป็นเขตบุญ อันดับแรกเข้ามามีความเคารพในพุทธรูปก็เป็นบุญแล้ว และก่อนจะเข้ามาตั้งใจคิดว่าวันนี้จะไปพบพระวันนี้ก็เป็นบุญแล้วจิตบุญมันก็เกิดแล้ว พอถึงแล้วเราจะทำบุญกับพระเราจะถวายสังฆทานสังฆทานกับพระคิดว่าจะถวายนี่มันได้แล้ว เริ่มได้ เห็นคนอื่นเขาถวายแล้วดีใจกับเขาด้วยเป็นปัตตานุโมทนามัยได้แล้ว แล้วก็เราก็ถวายเองบ้างเราก็ได้อีก เราตั้งใจสมาทานศีลเรามีศีลอีก เราตั้งใจเจริญสมาธิเรามีสมาธิอีกเราตั้งใจเจริญวิปัสสนาญาณมีวิปัสสนาญาณอีก เป็นบุญทั้งหมด ทีนี้ถ้าเวลากลับบ้านเรา ให้จิตใจบางวันโอกาสไม่มีมันจะบูชาพระไม่ทันหลับก่อนมีไหมชัยรงค์ มันเหนื่อยใช่ไหม แต่ถึงแม้ยังไงก็ตามวันทั้งวันเราต้องนึกถึงพระเคยนึกไหม ต้องนึกถึงพระบ้างนึกถึงความดีที่เราจะทำบ้างที่เราทำไปแล้วบ้าง บางทีก็นึกเมตตาในบุคคลนึกเมตตาในสัตว์ทั้งหมดนี่มันเป็นบุญทั้งหมด นี่ถ้าบังเอิญก่อนที่เราจะหลับ เป็นการบังเอิญนะเอาหน่อยๆไม่ต้องมาก นั่งบูชาพระไม่ไหววันนี้มันเหนื่อยมาก นอนดีกว่า ก่อนจะนอนก็กราบไปที่หมอนสามหนนึกถึงพระ ถ้าไม่มีพระพุทธรูป หรือถ้ามีก็นึกถึงพระได้กราบสามครั้ง แค่กราบสามครั้งได้มีด้วยความรู้สึกมีความเคารพแล้วก็นอนหลับไปเลย แล้วก็ไหลตาย <laughs> เอาง่ายๆนะ ถ้าไหลตายแบบนี้อย่างเลวที่สุดดาวดึงส์แน่นอนเอาแค่นี้นะ ขอยืนยันถ้าใครตายแล้วไปถึงดาวดึงส์ให้มาต่อว่าฉันได้ ไม่เชื่อลองตายสิ อันนี้เป็นความจริง นึกถึงพระนึกถึงใครนึกถึงพระพุทธเจ้าเรานึกถึงด้วยความเคารพ ใช่ไหม ถ้าดูตัวอย่างวัจกุณลีเทพบุตรเธอไม่ได้นึกถึงด้วยความเคารพนึกให้พระเจ้าต้องการมาช่วยเธอหายจากโรค ไม่จะมีความเลื่อมใสจากอะไรอย่างเรา พวกเรามีความเชื่อมีความเลื่อมใสและบูชามานานแล้วดีกว่ามาก มัตตกุณลีเนี่ยเพียงแค่ป่วยหนักต้องการพระเจ้ามาช่วยหายป่วยเพราะพ่อแม่ไม่ช่วย เพียงแค่เท่านี้ตายแล้วเขาไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า1,000เป็นบริวาร แต่ยิ่งไปกว่านั้นอาศัยที่ก่อนจะตายเขานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนจัดพระพุทธานุสติ คนที่เจริญพุทธานุสติเนี่ยเกิดทุกชาติจะไม่พ้นพุทธศาสนา จะมีโอกาสทำบุญต่อเรื่อย ฉะนั้นในฐานะที่เขานึกถึงพระเจ้านิดหน่อยแค่ช่วยพ้นจากความทุกข์คือทุกขเวทนา แต่เขาไม่สามารถจะพ้นได้เขาต้องตายในขณะที่นึกถึงพระพุทธเจ้า เขาเหมือนกับที่พวกเราไหว้ที่หมอนนึกถึงพระเจ้านอนไหลตาย เหมือนกันนะ มันตายแบบมีความสุขใช่ไหม เมื่อก่อนนี่ความจริงก็เป็นกันเยอะแยะไม่ลือกันเองอะเวลาไปลือที่สิงคโปร์ ถ้าเป็นกันมาก แล้วก็ไปที่นิยมกัน ถือว่าเป็นคนมีบุญ ถ้าจิตเขาเป็นบุญเนี่ยเขาไปสวรรค์แน่แต่กินเหล้าเมาตายเนี่ยมันก็แย่เหมือนกันนี่เป็นนรกนะ ตอนนี้มัณฑกุณฑลีถ้าไปเป็นเทวดาแล้วต่อมาก็ฟังเทศน์จากพระเจ้าอีกจบเดียวเป็นพระโสดาบันใช่ไหม ก็รวมความว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ค่อยๆทำ ขอย้อนมาเพื่อเวลาเล็กน้อยนะ ค่อยๆทำอันดับแรก ก็จะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้นึกถึงความตายไว้ก่อน จะว่าเป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นกองหนึ่งใน40กอง ว่าชีวิตของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความตายในที่สุด ให้จงอย่าประมาทในชีวิตที่ว่าเรายังแก่ไม่พอบ้างยังไม่แก่บ้างยังไม่หนุ่มไม่สาวบ้าง เรายังไม่ตายอย่างนี้ไม่ถูก ให้มีความรู้สึกว่าความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายถึงเวลาเมื่อไรมันก็ตายเมื่อนั้นมันเราห้ามมันไม่ได้ เมื่อคิดถึงความตายก็นึกถึงความดีเอาเป็นที่พึ่งไว้ก่อนคือหนึ่งพวกนึกถึงพระพุทธเจ้า สองนึกถึงพระธรรมสามนึกถึงพระอริยสงฆ์อย่างนี้ก็ได้ นี่ก็ดี ถ้านึกอย่างนี้ไม่เป็นก็ปลุกพระที่คอ คนใส่สร้อย แล้วก็มีพระใช่ไหม จิตพระมารัตนาตั้งนะโมตั้งนะโมตัสสะนะโมนะครับเลยขอไหว้พระพุทธเจ้านมัสการพระพุทธเจ้า หรือว่าพุทธังนามังสังฆังอย่างนี้ใช้ได้เลยเป็นการนึกถึงพระตรง แต่ว่าถือว่าการนึกถึงพระแบบนั้นจะคิดว่าขอป้องกันอันตรายก็ตามเถอะเป็นการนึกถึงพระแน่นอน อันดับแรกก็นึกถึงความตายอันดับที่สองนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์ การนึกถึงพระทั้งสามรายการนี้สามอย่างนี้จะทำให้เราไม่ลงนรก แต่ความมั่นคงก็ยังไม่ดีนัก ถ้าต้องการให้มีความมั่นคงจริงๆไม่ลงนรกแน่นอนทุกชาติก็คือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ในเมื่อนึกถึงความตายได้นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้นึกถึงศีลทรงศีลได้ ก็ตั้งอารมณ์ไว้โดยเฉพาะในพระนิพพาน ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าร่างกายของเรามีสภาพไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอนัตตาของมันก็สลายตัวในที่สุด ให้ถือว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ถึงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวไม่ช้ามันก็ตาย ถ้ามันตายเมื่อไหร่ก็จะร่างกายเร็วๆอย่างนี้เราไม่ต้องการอีกเราต้องการนิพพานจุดเดียว ถ้าคิดอย่างนี้ทุกวันเนี่ย เวลาที่ป่วยหนักก็จะตายต้องถามอาจารย์ข้างหลังนั่น ท่านจะตายเมื่อเร็วๆไม่กี่วันเนี่ย อารมณ์ทั้งหมดที่คิดวันเล็กน้อยมันจะรวมตัวเพื่อนิพพานโดยตรงมันจะวางเฉยทั้งหมด การที่จะไปนิพพานได้จริงอารมณ์จิตมันจะวางเฉยในทรัพย์สินต่างๆทั้งหมดแต่ที่เราป่วย ไร่นาสาโทบ้านช่องทรัพย์สินต่างมันก็เฉยเมยไม่สนใจ จิตมันเฉยมีอารมณ์ตรงเกาะเฉพาะพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ หรือพระธรรมพระสงฆ์ด้วยก็ได้นะ <coughs> ตามใจชอบ แต่มันจะไม่สนใจกับทรัพย์สินไม่สนใจกับร่างกายคือว่าร่างกายจะตายก็เสียตายเราจะไปนิพพาน เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านฝึกไว้ทุกวันนะ ที่เวลาใกล้จะตายเมื่อไรไปนิพพานเมื่อนั้นเมื่อถึงนิพพานก็จบกันที่นะ ทีนี้คอมันแห้งจริงเที่ยงนี้ก็น่าก็จะแย่ ตอนนี้ไปคุณบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน